โพชฌงโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปสัทธิโพชฌังคาจะตถาปเล สมาธิเพกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพาหุลีกตา สังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะโสตุเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสัพมเยนาโถโมกคัลลานันจกัสสปัง คิลาเนทุกุเตทิสวาโพชฌังเคสตะเทสยิ เตจตังอัตพินันทิตวาโลคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสตุเตโหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปิเคลัญเยนาภิปีดิโต จุนทัตเถเลนะตันเยนะพนาเปตวาสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิฐานโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสตุเตโหตุสัพพทา ปหีนาเตจะอาพาธาติงนางนัมปิมเหสินัง มัคคาหตะกิเลสวะปตานุปัตติธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตุเตโหตุสัพพทา ความเชื่อขององค์หลวงปู่ภุชงค์ ณ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาหงอนนาคจังหวัดกระบี่ ถือเป็นพญานาคราชที่มีความร่ำรวย และดูแลทะเลน้ำเค็มทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย องค์หลวงปู่ Phuchong Nakharat นอกจากที่จะศึกษาธรรมแล้ว ท่านยังปฏิบัติธรรมและมีความเข้าใจในธรรม ความเชื่อต่างๆเหล่านี้ ถือว่าชาวพุทธทุกคนต้องเข้าใจว่าเรามีศรัทธาและมีความเชื่อในองค์พญานาค ฉะนั้นอยากให้พวกเราชาวพุทธในดินแดนลุ่มน้ำโขงได้มีความเข้าใจ มีความเคารพ และมีความศรัทธา นอกจากนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างพญานาคไม่สามารถดลบันดาลอะไรให้กับเราได้ ทุกอย่างเราต้องทำด้วยตัวเอง เช่น คำที่ว่า อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งแห่งตน ความเชื่อต้องคู่กับปัญญา ถ้าเรามีแต่ความเชื่อมีศรัทธาขาดปัญญา นั่นก็คือเราโง่งมงาย ถ้าเรามีปัญญาแต่ขาดศรัทธา ก็เสมือนสติเราไม่มีจุดยึดอะไรในชีวิต ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่อนข้างยาก ไม่ใช่ขอพรอ้อนวอนให้ทวยเทพเทวดา รวมถึงพญานาคมาช่วยเหลือเรา ซึ่งเป็นไปไม่ได้ และไม่ถูกต้องตามหลักการของธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า